สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้จะเห็นว่า มีขนม <laughs> ขนมลูกมาตั้งอยู่นะครับ อันนี้ จะเรียกว่ารีวิวหรือไม่ได้เอามารีวิวนะ <laughs> แต่ว่าผมคิดดูแล้วนะผมคิดว่าคนที่แบบ มีลูกอะไรเงี้ยเวลาซื้อขนมมาแล้ว ทานไม่หมดกินไม่หมดมันเหลือมันเหลือนะครับจะทิ้งก็เสียดายนะบางทีกินไปได้ครึ่งเดียวอะไรเงี้ยนะครับคือคนมีลูกเนี่ย ผมเข้าใจนะนะฮะ เนาะมันเสียดายตังค์นะครับก็เลยวันนี้จะมารีวิวนะฮะมินิรีวิวแล้วกันมันเป็นเครื่องเครื่องซีลนะครับเครื่องซีลถุงขนมเวลาที่เรากินไม่หมดขนมขบเคี้ยวเวลา ดูการ์ตูนดูหนังอะไรกับลูกอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเด็กหรอกผู้ใหญ่บางคนก็ติดกินขนมนะอ่ากินไปดูไปมันเพลินดีเนาะแล้ววันนี้ก็เลยแบบเออไปเห็นที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ทีแรกว่าจะสั่งอ่าในออนไลน์แล้วล่ะนะครับแต่ว่าบางทีมันเป็นเครื่องแบบใหญ่ๆอ่ะเครื่องซีลอันใหญ่ๆที่แบบเอามาวางไว้โต๊ะอาหารหรือเอาไว้มาวางไว้ในห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยมันจะต้องเกะกะเทอะทะแน่นอนคือวัตถุประสงค์เนี่ย เอามาใช้เพื่อซีลขนมจริงๆไม่ได้ไปซีลแบบในครัวอะไรเลยนะแบบอันนั้นเขาจะแบบจริงจังอ่ะแบบซีลพริกซีลผักอะไรไว้อย่างเงี้ยมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่มันยาวๆเนาะแล้วแบบนั้นเขาบางทีมันมีรุ่นที่สามารถดูดอะไรนะดูดเอาอากาศออกไปเพื่อยืดอายุผักพริกนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ในครัวได้นานอันนั้นก็อีกอย่างแต่ผมแบบไม่จำเป็นนะผมซื้อมา ใช้แล้วก็หมดไปอย่างรวดเร็วเนาะแต่ว่าขนมเนี่ยบางทีลูกมันกินไม่หมดไงก็ต้องซีลไว้นะมาดูเครื่องนี้ก่อนนะครับ นี่เครื่องมันเป็นอย่างนี้ที่ผมไปดูมันมีสองสีนะสีขาวกับสีชมพูมีลูกสาวก็ต้องสีชมพูเนาะ <laughs> เขียนว่าอะไรอะ Mini Automatic อ่า Sealing Machine นะครับถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษ เนาะ อันนี้ก็มีวิธีการใช้เนี่ย นะครับอืม โอเค นี่ มันก็เบาๆนะอ๋อราคาสามสิบเก้าบาทซื้อมา เนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เอาไว้กันเวลาที่เราใส่ถ่านแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนกัน หลักการของมันก็คือ เอาตัวนี้มาชนกันให้มันเกิดความร้อนตรงขดลวด นะครับอันนี้อย่าเอามือไปโดนนะเขาเขียนไว้เห็นปะ เผื่อมันร้อนอยู่อ่ะมันก็แบบร้อนมือ อ่ะใส่ถ่านน่าจะ แกะตรงนี้ ใช้ถ่านขนาด เอ เอ สองก้อนนะครับ หรือว่า สอง เอ อะไร เนาะ อันนี้เขาก็มีขั้วบวกขั้วลบให้ชัดเจนนะ ใส่ไป ขั้วบวก ใช้ได้ละ เวลาใช้ก็จะ หนีบอย่างนี้เนาะ อ่า ผมคิดว่า ขนมที่สามารถซีลได้เนี่ยถุงมันเนี่ยน่าจะเป็นถุงพลาสติกนะ เพราะว่ากระดาษไม่มีทาง กระดาษไม่มีทางที่จะทำให้มันติด นะครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นพลาสติกทั่วไป ใครซื้อพวกลูกหยีอะไรพวกบ๊วยอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อืม เอาใส่เข้าไปแล้วก็กด เดี๋ยวนะทำให้มันแบนๆกัน บางคนบอกว่าอุ้ยไม่ยากอะไรก็ใช้ หนังยางรัดก็จบแล้ว แต่บางทีหนังยางรัดอะมันแบบ มันมีรูอากาศไง ขนมมันจะไม่กรอบเหมือนเดิมนะ แล้วมันก็จะมีมดแดงตัวเล็กๆเข้าไป กินด้วย อันนี้อาจจะเป็นถุงแก้วเนาะ เรียกถุงแก้วแล้วก็มันอาจจะหนา เดี๋ยวเอาย้ำๆเป็นบางจุดแล้วนะครับ ไหนลองดูดิ เออ มันก็อยู่นะ แต่ว่าผมว่าต้องกดไว้นานๆนะ ถ้าไม่ดึงแรงๆก็อยู่อยู่นะ นะครับ ก็ต้องกดแรงๆแล้วก็เอาค้างไว้นานๆอย่างเงี้ย กดแรงๆค้างไว้นานๆ อันนี้มันเป็นถุงแก้วเนาะ เดี๋ยวผมขอลองถุง อันนี้เป็นทาโร่ กินไม่หมดเหลือ ซองละสามสิบบาท อ่า อันนี้เร็วหน่อยเพราะว่าเป็นถุงที่สองที่ ที่ความร้อนเรากดไว้พักหนึ่งแล้วเนาะ ที่สั่นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ หิวข้าว อืม โห ถ้าเป็นถุงทาโร่นี่อย่างดีเลยครับ ดูดิ เหนียวมากเลยเห็นไหม โห เนี่ยดูดิ อืม มันเหมาะกับขนมขบเคี้ยวเนาะ อ่ะ ต่อไปลอง ลองเลมั่ง สมมุติเราตัดนะ เรา ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้แล้วเวลาเราตัดเราก็ตัดให้มันแบบปลายๆหน่อยเนาะ เผื่อเราจะเอาไว้ซีลไง เนี่ยส่วนใหญ่เป็นถุงพลาสติกแบบเนี้ย ลองดูนะ เลนี่เป็นขนมโปรดเหมือนกัน ห้ามก็ไม่ฟัง ก็ต้องย้ำหลายๆรอบอะครับ ย้ำแบบ เอาตรงไหนที่มันเหมือนมีมีรูอากาศแล้วก็ย้ำ ให้มันสนิทกันหน่อย อืม หรือว่าลองรูดแบบนี้ช้าๆเนาะ คล้ายๆเครื่องซีล ปุ๊บ อ่า ด้านนี้อีกหน่อย ไหนลองดูดิ นี่เลนะ โอ้โห แน่นเลย ใช้ได้อยู่ เนี่ย มันก็จะอยู่แบบนี้เลยเนาะ โอเค อันไหนมันที่มันแบบไม่สนิทก็ลองเช็คดู ถ้าลมมันออกได้ก็แสดงว่ามันแบบ ยังไม่สนิท โอเค อยู่ละ ประมาณนี้นะ อย่างถุงทาโร่นี่แน่นมาก ประเภทถุงถุงแก้วมันก็จะ ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ ต้องใช้เวลานานหน่อยเนาะ อ่ะ เวลาใช้เสร็จก็ เอาอันนี้มากั้นอันนี้ไว้เผื่อไปมือไปโดนมันติดกันเนี่ย มันจะกั้นไม่ให้สองอันนี้ โดนกัน นี่โอเค ถือว่าเป็นมินิรีวิวแล้วกันนะครับ ไอเครื่องซีลซองขนมอันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ ไม่งั้นใครลองไปดูที่ แอป Shopee LAZADA ก็อาจจะมีอยู่ มันก็ใช้ได้โอเคอยู่นะ ในถุงขนมประเภทพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยมันผมว่ามันแบบคงไม่ได้หรอก เพราะไม่มีส่วนประกอบอะไรที่มันจะทำให้มันละลายและติดกัน อันเนี้ย ใช้ดีมาก อันเนี้ยดูดิ ดึงไม่ออกเลย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวยังมีรีวิวอะไรที่ใช้ในบ้านเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ